โอเคครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nanny Follow นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจก skin pack ของอ่า Squid Game นะครับผมซึ่งเป็นซีรีส์เกาหลีเรื่องดังนะครับผมตอนนี้กำลังเป็นกระแสมากๆเลยนะ สำหรับยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยก็กำลังทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Squid Game นี้อยู่นะครับผมซึ่งมันเป็นกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับผมซึ่งผมก็อยากจะทำบ้างนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ หา skin pack ไปเล่นกับเพื่อนๆนะครับผมเกี่ยวกับ Squid Game นะครับผมซึ่งในคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะมาแจก map ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแจกแค่ skin pack ก่อนนะครับผมและก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยท่านผู้ชมก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง Nanny Follow นะครับผมโอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยแล้วก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับ skin pack นี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ เอ่อ skin พวกผู้คุมซะส่วนใหญ่นะครับผมดูครับ ก็แบบจะมีเสื้อแดงเสื้อชมพูนะครับผมแต่ว่าเสื้อแดงเนี่ยผมแบบ ดูจากดูในซีรีส์เนี่ยผมไม่เห็นมีนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่านะแต่ว่าซีรีส์ที่ผมดูนะมันจะเป็นแบบผู้คุมใส่ชุดสีชมพูนะครับผมเนี่ยแบบนี้นะ เนี่ย ในซีรีส์เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะเนี่ยนะครับผมผู้คุมนะ เอ่อเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม เอ่อเนี่ยตัวสีแดงแบบนี้นะผมไม่เห็นนะครับผมในซีรีส์นะผมเห็นแต่แบบชุดสีชมพูนะ เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยผมเห็นเคยเห็นแค่สองตัวนี้นะครับผมในซีรีส์นะ นี่ ในเอ่อซีรีส์เนี่ยก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับผม นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skin ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม สำหรับ skin ต่อมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็น ตัวหลักเลยนะครับผมซึ่งคอนเทนต์ที่แบบยูทูบเบอร์ดังๆส่วนใหญ่ใช้เนี่ยก็จะใช้แบบ skin นี้นะครับผมเป็น ตัวสื่อในการทำนะครับผมเป็นหุ่นนะครับผมแต่ว่าเขาเอามาทำเป็น skin นะครับผมนี่นะ ในซีรีส์ก็จะเป็นหุ่นประมาณนี้เลยนะครับผม แต่ว่าเขาเอามาทำเป็นซีรีส์นะและตัวนี้นะครับผมก็เป็นแบบ บอสของเอ่อพวกผู้คุมนะครับผม ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมในซีรีส์ก็จะค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับผมแต่ว่าเราไม่ค่อยที่จะได้เจอหน้าเขานะและส่วน skin ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น skin ของผู้เล่นบ้างนะครับผมซึ่งเป็น skin หลักๆเลยนะครับผมนี่นะหมายเลขศูนย์หกเจ็ดนะครับผมแล้วก็ skin ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นดูโอของเขานะครับผมซึ่งเสียสละชีวิตเพื่อให้ skin ตัวผู้หญิงตัวเมื่อกี้เนี่ยให้ผ่านเข้ารอบมานะครับผมนี่นะหน้าตาค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็น่ารักเลยนะครับผมในซีรีส์ ส่วนตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวผู้ชายกันบ้างนะครับผมซึ่ง skin นี้เนี่ยในซีรีส์เอ่อคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบน่าสงสารนะเพราะว่า เขาโดนหลอกให้ตายนะครับผม ส่วน skin ตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวหลักของเรื่องเลยนะครับผมน่าจะเป็น ตัวเอกของเรื่องเลยนะครับผมนี่นะ หน้าตาในซีรีส์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมคิดว่าทำออกมาได้แบบสมจริงอยู่นะผมหน้าแบบค่อนข้างที่จะคล้ายเลยนะแล้วก็ texture ของทรงผมนะเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเล่นใน map ดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะนี่นะครับผมใน map ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะค่อนข้างที่จะแบบเท่นะผมก็ได้แบบลง add-on ท่าทางเข้าไปด้วยนะครับบวกเข้าไปเพื่อเป็น ทำให้แบบ skin มันดูสมจริงแล้วก็น่าเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะครับนี่ค่อนข้างที่แบบเท่แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการลง SkinPack กันเลยนะครับผมโอเคครับผมพอท่านผู้ชมโหลดลิงก์ใต้คลิปผมมาแล้วนะครับเราก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับผมเป็นไฟล์ zip นะครับผมพอเราได้ไฟล์มาแล้วเนี่ยแล้วก็กดค้างไว้ที่ไฟล์หนึ่งทีนะครับผมแล้วก็กดจุดสามจุดนะครับแล้วก็กดคำว่าแตกไฟล์ไปที่นะครับผมนี่นะกดไปปุ๊บแล้วก็กดตกลงเลยนะครับผมพอแตกไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับผมเป็นไฟล์ของ SkinPack นะครับผมนี่นะไฟล์นี้นะนี่นะพอโหลดมาเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็กดค้างไปที่ไฟล์เหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็กดที่จุดสามจุดจะกดตรงที่คัดลอกหรือว่าย้ายไปที่ก็ได้แต่ว่าผมจะกดย้ายไปที่นะครับผมมันจะได้แบบไม่เปลืองพื้นที่นะพอกดมาแล้วปุ๊บแล้วก็เลื่อนหาคำว่าเกมนะครับผมเนี่ยนะกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ คอม ดอท มาแจงนะครับผมแล้วก็เลื่อนหาคำว่า SkinPack นะครับผมกดเข้าไปไฟล์ SkinPack นะครับผมแล้วก็กดตกลงไปเลยครับนี่นะครับผมพอกดตกลงไปแล้วมันก็จะลงให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเราก็สามารถไปเล่นในเกมได้ปกติเลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ดูแล้วมีประโยชน์แก่ท่านผู้ชมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย